เนี่ยอีลอนมัสก์นะครับเป็น CEO ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะก็ยังไม่ได้แบบเป็นวัยรุ่น แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของวัยกลางคนน่ะที่ยังแบบไม่แก่เกินไปนะแล้วก็มีวิสัยทัศน์มากๆ หลายคนนะครับรู้จักเขาดีในนามเจ้าของนะครับรถเทสลานั่นเองนะครับ หรือ SpaceX นะครับก็คือบริษัทของเขาที่ผลิตนะครับ จรวด ที่มีนาซามาขอร่วมนะบางคนเริ่มนึกออกแล้วใครวะใครวะใครวะ <laughs> คือนาซานะครับก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับอวกาศถูกไหมครับผลิตพวก ยานอวกาศต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับอีลอนมัสก์ก็มี SpaceX เหมือนกันนะครับซึ่ง NASA เนี่ยมาขอร่วมเป็น partner ด้วยนะครับโอเคเยี่ยมครับขอบคุณครับนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่สุนิสานะครับสวัสดีครับพี่พิชชาสวัสดีครับพี่เบิร์ตโอ้ยไม่เห็นหน้านานเลยนะพี่เบิร์ตนะครับสวัสดีสบายดีนะครับโอเคนะครับซึ่งอีลอนมัสก์นะครับก็อย่างที่บอกครับเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดอันดับโลกสิ่งที่โดดเด่นของอีลอนมัสก์คุณคิดว่าคืออะไรครับสำหรับคนที่รู้จักอีลอนมัสก์ คุณคิดว่าอีลอนมัสก์เนี่ย การที่เขาเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับของอีลอนมัสก์คืออะไรใครรู้นะครับลองพิมพ์มาเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับลองพิมพ์มาไว้ได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสำหรับหลายคนที่รู้จักนะลองพิมพ์มาเลยครับว่าคุณสมบัติที่คุณ พอนึกชื่ออีลอนมัสก์น่ะเราต้องเป็นแบบนี้เป็นไหนครับลองดูนะครับบางคนอาจจะบอกพูดเก่งก็ได้นะครับคิดเก่งนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคุณมันคืออะไรครับลองพิมพ์มาดูครับสำหรับคุณมันคืออะไรหลายท่านน่าจะรู้จักอีลอนมัสก์นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ Clubhouse พออีลอนมัสก์ไปใช้นี่แบบ ดังสนั่นหวั่นไหวกันใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีลอนมัสก์นะครับก็ถือเป็นต้นแบบบุคคลที่เป็นบุคคลระดับโลกเลยทีเดียวนอกจากจะรวยยังคิดเก่งยังเรียนรู้เก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สวัสดีครับพี่จอยนะครับจุดเด่นของอีลอนมัสก์นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้และการคิดที่แตกต่างหลายครั้งนะครับที่เราเห็นคนสำเร็จหลายคนเราพยายามที่จะถอดแบบกลยุทธ์มาเล่าให้กับคุณฟังนะครับและวันนี้ก็เป็นอีลอนมัสก์ครับซึ่งอย่างที่บอกทำไมเราจึงต้องถอดแบบกลยุทธ์ครับ ถ้าเราสามารถที่จะถอดแบบกลยุทธ์วิธีคิดของเขาความเชื่อหรือสิ่งที่เขาปฏิบัตินะครับถ้าเราทำได้อย่างน้อยนะครับ 3-10% นะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดหรือมีการที่แบบเติบโตเร็วมากกว่าคนระดับปกติเพราะอะไรครับไอดอลในใจของคุณเนี่ยเน็ตไอดอลนะครับเน็ตไอดอลก็คือเป็นคนประสบความสำเร็จที่คุณชอบเนี่ยมันสำคัญมากๆครับว่าคุณชอบใครเพราะเวลาที่คุณชอบใครนะคุณมักจะถอดแบบกลยุทธ์แบบนั้นเสมอวิธีการสำเร็จเร็วที่สุดนะครับในแบบที่คนสำเร็จ ระดับโลกนะครับเขาบอกไว้ก็คือว่าให้คิดเหมือนที่คนรวยคิดให้ทำเหมือนที่คนรวยทำให้ใช้กลยุทธ์แบบที่คนรวยทำเพราะฉะนั้นวันนี้ขอจะดึงมาเรื่องหนึ่งนะครับจริงๆอีลอนมัสก์เก่งหลายเรื่องนะครับ สวัสดีนะครับฝันใหญ่แบบไม่เกรงใจใครพี่จอยบอกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอยกมาเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับอีลอนมัสก์ซึ่งเป็นเรื่องของการเรียนรู้สำหรับอีลอนมัสก์นะครับการเรียนรู้สำหรับเขานะครับเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จำเป็นมากๆครับที่จะทำให้แบบ สำเร็จมากขึ้นสำหรับตัวเขานะอันนี้ขอยกมาหนึ่งเรื่องจริงๆมันมีหลายเรื่องนะครับขอยกมาเรื่องของการเรียนรู้แล้วกันเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมถึงสามารถที่จะแบบ เฮ้ยผลิตทั้งรถเทสลาหรือนวัตกรรมใหม่ๆของโลกใบนี้คือเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีกฎแห่งการเรียนรู้ครับกฎแห่งการเรียนรู้สไตล์อีลอนมัสก์ก็ไม่เหมือนใครอีกใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ครับเขามีชุดการจัดระบบความคิดที่ไม่เหมือนคนปกติและถ้าคุณใช้วิธีที่เขาคิดก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่คุณจะสำเร็จเร็วหรือไปได้ไกลกว่าเพื่อนในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจเดียวกันกับคุณใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ครับ วันนี้โอป้าจะแกะให้กับคุณฟังโอเคไหมซึ่งนะครับเขาให้ความสำคัญกับเรียนรู้มากนะครับอย่างที่รู้กันนะครับเขาบอกว่าเขามีกฎนะครับของการเรียนรู้ก็คือว่าอันแรกนะครับข้อหนึ่งนะครับเขาต้องเราจะต้องหัดเป็นคนที่สามารถที่จะมีมุมมองกับทุกๆธุรกิจได้ไม่ใช่แค่ธุรกิจเราเท่านั้น อันนี้ย้ำนะครับสำคัญคือก่อนที่อีลอนมัสก์เนี่ยจะทำแบบจรวดหรือรถเทสลาเนี่ยอีลอนมัสก์นะครับก็เคยทำนะครับในเรื่องของนะครับ ธุรกิจหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งประดิษฐ์หรือแม้แต่การขนส่งการขนส่งเทคโนโลยีต่างๆหรือ PayPal เงี้ยทำเกี่ยวกับเรื่องเงินอันนี้เป็นต้นนะครับหลายครั้งเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมครับ PayPal เนี่ยเป็นของอีลอนมัสก์นะครับเขาก็เป็นคนที่คิดเรื่องของ PayPal การแบบใช้เงินแบบผ่านออนไลน์อันนี้นะครับก็เป็นอีลอนมัสก์เป็นคนคิดนะครับเขาบอกว่าให้เราเปิดมุมมองบ้างอย่าเรียนรู้แค่เพียงธุรกิจของตัวคุณเองให้เรียนรู้ทุกธุรกิจและให้อยู่ได้ในทุกธุรกิจคำว่า disrupt นะครับก็คือว่าเราไปธุรกิจไหนเราก็สามารถที่จะดูดความรู้จากธุรกิจนั้นมาเป็นตัวเราได้เราไปธุรกิจ A สมมติธุรกิจ A เป็นธุรกิจขนส่งก็เรียนรู้เรื่องการขนส่งธุรกิจ B เป็นธุรกิจคอมพิวเตอร์ก็เรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีลอนมัสก์นะครับจึงเป็นคนที่มีมุมมองกว้างมากๆแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นคุณสมบัติของคนสำเร็จไม่ใช่เฉพาะอีลอนมัสก์นะยังมีเจอับราฮัมนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโทนี่โรบินเขาก็เคยพูดสิ่งนี้ไว้ครับว่าถ้าเราจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของธุรกิจเราต้องเก่งในมุมมองของหลายธุรกิจพิมพ์ไว้เลยครับถ้าเราจะเก่งธุรกิจนะครับหรือเก่งในเรื่องความมั่งคั่งแบบนี้เราจะต้องเก่งในหลายๆธุรกิจนะครับไม่ได้หมายความว่าคนที่เก่งเนี่ยเขาจะอัจฉริยะกว่าคุณนะแต่เขาแค่มีการคิดและมีมุมมองและมีการจัดระบบวิธีคิดที่แตกต่างกันไปครับอาจจะดูหลายจอนะครับเพราะตอนนี้มีหลายจออยู่หน้าจอมากเลยไม่รู้จะดูจอไหนก่อนมีอยู่4จอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบบโหตามองซ้ายมองขวาไม่ต้องตกใจนะครับมองหลายจอก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยทุกช่องทางนะครับก็กำลังดูหลายจออาจจะมองลงมองขึ้นนะครับมองซ้ายนะครับมีหลายจอนะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเขานะครับก็เลยเป็นคนที่ได้ทำงานในหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะไม่ว่าจะเป็นด้านคอมพิวเตอร์ ด้านขนส่งนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เขาเนี่ยมีความรู้ด้านการขนส่งความพลังงานอวกาศนะครับ รวมถึงในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่าง ๆ นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความรู้กว้างก็ว่าได้ และคุณเชื่อไหมครับ คนที่มีความรู้กว้าง มักจะมีทัศนคติเกี่ยวกับธุรกิจที่กว้างมากกว่าเช่นเดียวกันครับ วันนี้ก็พูดในมุมมองธุรกิจด้วยโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเก่งกฎแรงดูด ฉันจะไม่ยอมเรียนรู้การยิง ad เลย ฉันจะไม่ยอมเรียนรู้การสร้างตัวตนเลย อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรู้หลาย ๆ ศาสตร์ เพื่อให้เรานะมีมุมมอง ทัศนคติที่ดีนะครับ และก็สามารถที่จะมีภาวะในเรื่องของการตัดสินใจดีได้ด้วย อันนี้ย้ำเลยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนครับเขาพยายามศึกษาว่า เอ๊ะ อีลอนมัสก์เนี่ยทำไมถึงสามารถสำเร็จได้แบบง่ายๆ สบายๆนะครับ มันมี DNA อะไรที่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป นะ นักวิทยาศาสตร์ถึงกับแบบอึ้งนะครับ ว่าคนธรรมดาอย่างอีลอนมัสก์เนี่ยที่เริ่มต้นมาจากคนธรรมดาเนี่ยทำไมเป็นคนที่แบบมีความคิดบ้าขนาดนี้ที่แบบจะเอาแบบ อยากจะไปสร้างอาณาจักรที่ดาวอังคาร อยากจะให้มนุษยชาติเนี่ยไปสร้างอาณาจักรที่ดาวอังคาร อยากจะให้รถเนี่ยไม่ต้องแบบไปเติมน้ำมันอีกต่อไป เพราะทุกครั้งเขามองว่าถ้าเกิดว่ารถในโลกใบนี้ยังใช้น้ำมันอยู่ มันจะทำให้ความร้อนของโลกเพิ่มขึ้นปีละ 5 องศา ซึ่งมันก็จะทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายได้เร็วขึ้น เขาจึงคิดรถเทสลา นักวิทยาศาสตร์สนใจมากเลยครับว่ามันมี DNA แปลกประหลาดอะไรหรือเปล่า อีลอนมัสก์ก็เลยบอกว่า ฉันเนี่ยไม่ได้มีไอ้ DNA ประหลาดเหมือนคนอื่นหรอก ฉันแค่มีกฎแห่งการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องมีกฎของการเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สนใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้ทำไมมีการประดิษฐ์ มีการคิดทดลองนวัตกรรมใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา คือคิดจรวดไม่พอ ยังคิดรถเทสลาได้ด้วย ยังคิด PayPal อะไรต่างๆนานาได้มากอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเรียนรู้ในระดับขององค์ประกอบ องค์ประกอบคืออะไรครับ องค์ประกอบก็คือว่า สมมติว่าคุณจะศึกษาต้นไม้ อันนี้เขาเปรียบเทียบนะครับ ถ้าคุณจะศึกษาต้นไม้ รู้หรือเปล่าว่าต้นไม้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องเปรียบเปรยนะครับ เปรียบเปรยถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตจริงก็คือ สมมตินะครับ คุณจะทำโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์อะไรก็ได้นะครับ ที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะ ให้เปรียบเทียบกับชีวิตจริงนะครับ สมมติว่าคุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่ในตอนนี้ลองหลับตาแล้วคิดดูซิว่า ต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์คุณบ้าง นั่นก็คือการลง detail นี่คือความหมายของอีลอนมัสก์นะครับ เวลาที่คุณอ่านหนังสือ หรือเวลาคุณฟังคุณอาจจะงงๆอะไรว่าต้นไม้นะครับคุณต้องไปเรียนชีวะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่หมายถึงว่าถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่กับชีวิตคุณจะต้องลง detail ในธุรกิจของคุณในงานที่คุณกำลังทำอยู่ สมมติว่าคุณทำโปรเจกต์ A ต้องลง detail ในโปรเจกต์ A เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเชื่อเสมอครับว่า คนเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ในเรื่องของการเรียนรู้ที่แบบเก่งเร็วๆมีความจำดี เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือเราคนเราส่วนมากมันจะคิดไปก่อนครับว่ามันเกินความสามารถนะที่เราเนี่ยจะสำเร็จได้ แต่จริงๆแล้วจำไว้เลยครับว่าความสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยที่คุณจะเป็นคนที่มีอัจฉริยะ หรือจำอะไรได้มากขึ้นไม่เกี่ยวกับรอยหยักสมองเขาบอกว่าถ้าคุณจัดระบบความคิดของคุณในการเรียนรู้ได้ คุณจะเป็นคนที่เก่งมาก และเขาบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์มักจะคิดว่าตัวเองมีขีดจำกัดของเรื่องการเรียนรู้ แต่จริงๆแล้วมนุษย์ไม่มีขีดจำกัด อันนี้คุณต้องเชื่อเรื่องนี้ก่อน อันนี้คือประเด็นแรกในเขาที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่างานหรือโปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ย มันมีใครบ้าง มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอ่ะต้องมีเรื่องเงินอะไรยังไง ต้องมีต้นทุนยังไง ต้องมีการขนส่งยังไง ต้องมีการจัดเตรียมยังไง ประสานงานยังไง คือเอาง่ายครับ องค์ประกอบของต้นไม้เหมือนที่เขาเปรียบเปย ต้นไม้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีกิ่งก้าน มีใบ มีผล มีราก อันนี้เป็นต้น ก็เปรียบกับ detail ของงานของคุณ ใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์เข้าใจครับ หมายความว่าเขาเปรียบเปยว่า ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ เราต้องรู้รายละเอียดของต้นไม้ เช่นเดียวกันกับธุรกิจคุณต้องลง detail ครับว่ามันมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้าง ส่วนผสมอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในทางการตลาดก็จะเรียกว่า marketing mix ส่วนผสมการตลาดมันต้องมีนะครับ การที่เราจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จจำเป็นมากที่ต้องมีส่วนผสมทางการตลาด หรือส่วนผสมของธุรกิจคุณอ่ะมันต้องมีใครอยู่ในนั้น มันต้องมี สมมตินะสมมติว่าโอป้าทำธุรกิจเกี่ยวกับความรู้เนี่ย มันต้องมีใครมาคอยช่วยโอป้าไหม มีแผนกบัญชีหรือเปล่า มีแผนก production ไหม มีกล้อง มีคอมพิวเตอร์ มีเว็บแคม มีอะไรอีกครับ มีต่างๆนานาเนี่ยที่มันเป็น detail นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย detail ต่างๆเนี่ยคุณจำเป็นต้องรู้ครับว่าใครมีใครบ้างอยู่ตรงนั้น จะต้องใช้วัตถุดิบอะไรยังไงนะครับ และทุกๆอย่างที่เป็น detail เนี่ยมันเอื้อประโยชน์กันยังไง นั่นคือชุดความคิดของอีลอนมัสก์ครับ เขาบอกว่าถ้าเรารู้อะไร อย่าแค่รู้ จำไว้นะครับ ถ้าเราแค่รู้อะไรแล้วเพียงแค่รู้ นั่นไม่เรียกว่าการรู้ แต่เป็นการยัดเยียดความรู้ให้สมอง พิมพ์ไม่ได้เลยครับ การที่เราแค่รู้แบบที่ระดับที่รู้อะแต่เอาไปต่อยอดหรือเอาไปใช้ไม่ได้ เขาเรียกว่าการยัดเยียดความรู้ให้สมอง นั่นหมายถึงว่าคนที่มีการยัดเยียดความรู้ให้สมอง ก็เลยใช้ความรู้นั้นออกมาทำเงินไม่ได้ ก็เลยทำให้ความรู้นั้นเนี่ยเอาไปขายก็ไม่ได้ เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ คือไม่สามารถต่อยอดให้ตัวเองได้เลย นั่นคือสิ่งที่อีลอนมัสก์นะครับเขากล่าวถึง เพราะฉะนั้นถึงประเด็นนี้ใครเข้าใจนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ พิมพ์เข้าใจมาเลยครับอ่ะใครเข้าใจประเด็นนี้พิมพ์เข้าใจมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีลอนมัสก์นะครับเขาเนี่ย บอกว่าการลง detail เป็นเรื่องสำคัญนะซึ่งคือประเด็นแรกที่เราบอก อันที่สองความรู้ที่คุณเรียนมาอ่านมาหรือฟังมา จะต้องต่อยอดให้กับคุณได้ ไม่งั้นเขาเรียกว่าการไม่รู้ หรือการยัดเยียดความรู้ใส่สมองโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ก็ตามนะครับ คุณจะต้องมีการจัดวางแผนในการเรียนรู้ ไม่งั้นมันจะกระจัดกระจาย การวางแผนในที่นี้ครับอาจจะเป็นการวางแผนในเรื่องของเวลาในการที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ แล้วพอตอนที่คุณเรียนรู้เนี่ยอาจจะมีการจัดระบบความคิดคุณว่าจะเรียนรู้โดยภาพ โดยเสียง โดยข้อความ หรือโดยการอ่านหรือโดยการดู อันนี้เป็นการจัดระบบความคิดของอีลอนมัสก์ครับเขาจะเลือกเสมอครับว่าสื่อที่เขาเสพเนี่ยวันนี้เขาจะเสพสื่อที่เป็นการฟัง ถ้าเป็นการฟังมันมีตกผลึกให้หรือเปล่า หรือมันมีสรุปให้ไหมนะครับ หรือเราสามารถตกผลึกอะไรได้จากจุดๆนั้น นั่นคือสิ่งสำคัญครับ ทุกๆความรู้เนี่ย ถ้าตกผลึกแล้วย่อยแล้วต่อยอดไม่ได้ นั่นเรียกว่าไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โอป้าทำในเพจนะครับก็เหมือนกันนะครับโอป้าพยายามที่จะตกผลึก แล้วก็ย่อยให้กับพี่ๆฟังในประเด็นที่มันดูยากๆ พยายามใช้คำพูดง่ายสุดแล้วณจุดๆนี้นะครับ ต่อมานะครับประเด็นต่อมานะครับของอีลอนมัสก์นอกจากการวางแผนสวัสดีครับพี่ไก่นะครับ นอกจากการวางแผนแล้วนะครับว่าจะต้องมีการเรียนรู้อย่างไร เช่น ฉันจะเรียนรู้โดยการฟัง ฉันจะเรียนรู้โดยการเขียน เรียนรู้โดยการเห็น โดยการอ่าน หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยจะมีระบบความคิดแบบเป็นอัจฉริยะ เราจะต้องสามารถ connect หรือเชื่อมโยงความรู้ หรือต่อยอดความรู้ออกไปอีกได้ อันนี้สำคัญนะครับ การเชื่อมโยงตัวเองเนี่ยกับความรู้แล้วเป็นหนึ่งเดียวกับความรู้ แล้วสามารถต่อยอดหรือส่งต่อได้ อันนี้จะทำให้ระบบความคิดของคุณฝึกความเป็นอัจฉริยะมากขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวัน คือมีความรู้หนึ่งก้อนอะมีความรู้หนึ่งก้อนเราไปอ่านหนังสือหนึ่งเล่มมา แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะตกผลึกเนื้อหาในหนังสือนั้นได้ แล้วก็เข้าใจแล้วสามารถต่อยอดในธุรกิจของคุณ หรือเอามาสอนก็ได้ครับ เอามาส่งต่อ อันนี้เขาเรียกว่าการเชื่อมโยงตัวเองกับความรู้ อีลอนมัสก์บอกว่าเขาไม่ได้มี DNA ของคนฉลาดกว่าคนในโลกใบนี้ แต่ว่าเขาแค่เชื่อมโยงตัวเองกับความรู้เป็น และสามารถนำมันมาใช้กับลูกน้องของเขานะครับ หรือทีมงานของเขาได้ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่พยายามเชื่อมโยงความรู้กับตัวเรา และเราไม่พยายามต่อยอดมัน ความรู้นั้นก็จะไร้ประโยชน์ครับ ไม่ว่าคุณเปรียบเทียบเลยไม่ว่าคุณจะเรียนคอร์สออนไลน์อ่านหนังสือฟัง audio เข้าสัมมนา หรือเรียนอะไรที่มันเจ๋งๆ คุณไม่สามารถเชื่อมโยงตัวเองกับความรู้นั้นได้ ความรู้นั้นก็จะไร้ประโยชน์คือทำเงินไม่ได้โอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าคุณมีความรู้และต่อยอดได้เชื่อมโยงได้อันนี้เรียกว่าอัจฉริยะ ใช่ครับเชื่อมโยงเก่งขอบคุณครับนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นไว้ได้นะครับสำหรับพี่ๆที่มาใหม่นะครับในหลายๆช่องทางมองขึ้นมองลงนะครับมองบนทุกๆทางนะครับเพื่อจะได้เห็นทุกคอมเมนต์นะครับของทุกท่านคือเปิด4จอนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะมองตรงมองซ้ายมองล่างดีนะครับก็พยายามจะมองให้ cover ทุกๆช่องทางนะครับพิมพ์ชื่อเล่นไว้ได้นะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถจดจำอะไรได้หรอกในชีวิตนี้ถ้าคุณไม่เชื่อมโยงนะครับโอเคไหมถึงประเด็นนี้ใครเข้าใจไหมครับคุณจะไม่สามารถจดจำอะไรได้หรอกถ้าคุณไม่ฝึกที่จะเชื่อมโยงตัวคุณกับความรู้ตกผลึกแล้วไปต่อยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารากฐานที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จระดับโลกก็คือการเรียนรู้ซึ่งอีลอนมัสก์ครับเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเขาบอกว่าเขามักจะอ่านหนังสือนะครับอย่างน้อยนะครับเดือนละ 1-5 เล่มเพื่อให้เขานะครับได้เห็นมุมมองใหม่ได้เห็นรากฐานความรู้ใหม่ๆและทำให้เขาได้เรียนรู้องค์ประกอบของความสำเร็จบนโลกใบนี้สังเกตไหมครับคนรวยชอบอะไรครับอ่านหนังสือแต่ณปัจจุบันนะครับพี่มิกกี้สวัสดีนะครับพิมพ์ชื่อเล่นไปได้เลยนะครับขอบคุณครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าทำไมอีลอนมัสก์เนี่ยรวยก็ละรวยละนะแต่ทำไมยังชอบอ่านหนังสืออยู่เขาบอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นการเพิ่มองค์ประกอบความสำเร็จให้กับตัวเองโอเคไหมการอ่านหนังสือเป็นการเพิ่มองค์ประกอบให้องค์ประกอบความสำเร็จให้กับตัวเองทำให้เขาเนี่ยเปรียบเปยกับก่อนหน้านี้ที่โอป้าเปรียบเปยเรื่องต้นไม้เขาบอกว่าถ้าอยากสำเร็จในธุรกิจสามารถแยกแยะได้ไหมว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างเช่นราก กิ่งไม้ใบไม้ ผลไม้อาจจะเป็นต้นผลไม้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือกิ่งก้านใบสาขาอะไรก็ว่าไปถ้าคุณอ่านหนังสือเยอะฟังเยอะ หรืออาจจะอ่านหรืออาจจะเป็น audio บางท่านอาจจะเรียนแบบ audio นะครับเดี๋ยวนี้มันมีแบบ audio แล้วนะคือบางคนขี้เกียจอ่านหนังสือก็สามารถฟังแทนได้ซึ่งแน่นอนการฟังมีสมาธิกว่าการอ่านเยอะนะครับเพราะไม่ใช่มีทุกคนที่จะอ่านหนังสือแบบเป็นเล่มได้จบนะเพราะว่ามันยาวแล้วมันก็ง่วงมากๆจริงไหมใครมีปัญหานี้อยู่ <laughs> ใครมีปัญหานี้อยู่พิมพ์ใช่ให้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีปัญหาครับที่อ่านหนังสือแล้วหลับอ่านหนังสือได้ไม่กี่หน้าหนังสือดองนานแล้วไม่เคยอ่านจบนะครับพิมพ์ใช่ให้หน่อยครับอ่ะพิมพ์ใช่ให้หน่อยนะครับเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาอ่านหนังสือนะครับทุกๆวันเป็นการเติมองค์ประกอบความสำเร็จให้ตัวเองในทุกๆวันเขาจึงมีมุมมองที่ดีมากกว่านักธุรกิจคนอื่นเขาจึงสามารถกล้าคิดแตกต่างไม่ว่าจะเป็นรถเทสลาหรืออาจจะเป็น PayPal หรืออาจจะเป็นจรวดนะครับหรือการสร้างอาณาจักรบนดาวอังคารเขาจึงคิดได้มากกว่าคนอื่นเพราะว่าเขารู้มากกว่าคนอื่นแค่นั้นเองครับ ใช่ไหมชอบฟังถูกต้องนะครับโอป้าก็คือโอป้าได้หมดถ้าสดชื่นนะครับต้องใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับมักจะคิดว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือเท่านั้นแต่ยุคนี้มันมีการอ่านโดยการฟังแล้วนะครับเราไม่ต้องอ่านเองมีคนอ่านให้เราฟังแต่ที่ดีที่สุดกว่านั้นอย่างที่โอป้าบอกครับเหมือนที่อีลอนมัสก์บอกการที่เรียนรู้ที่ดีที่สุดคือตกผลึก และเอาไปต่อยอดได้ และเอาไปลงมือทำได้คุณคิดว่าถ้าคุณสามารถตกผลึกความรู้คุณ ต่อยอดได้เอาไปลงมือทำได้คุณจะสามารถสร้างรายได้เพิ่ม 5-10 เท่าไหมครับใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ครับ ใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ครับ <laughs> นะครับใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ครับพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยขอดูคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้วิธีเดิมๆนะครับในการเรียนรู้มันก็จะรู้ในแบบเดิมที่คุณรู้นั่นแหละแต่ความรู้ที่ดีก็คือการต่อยอดนะครับสักครู่นะครับขออนุญาตเสียบแบตแป๊บนึง ขออนุญาตเสียบแบตมันลืมเสียบแบตนะครับทุกทีเลยก่อนสไลด์ลืมเสียบแบตนะครับ ขอบคุณครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พิมพ์เลยครับในช่องทาง Facebook ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับโอเคนะครับดูคอมเมนต์ใน Facebook อยู่นะครับ โอเคไหม โอเคนะครับสุดยอดนะครับพิมพ์มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่านอกจากเรื่องของการเรียนรู้แล้วเนี่ยต้องให้มีจุดหมายชัดเจนครับว่า สิ่งนั้นเนี่ย จะสร้างนวัตกรรมอะไรได้อีกบ้างสวัสดีครับพี่จิตนะครับสิ่งนั้นเนี่ยจะสร้างนวัตกรรมอะไรได้อีกบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเรียนรู้แล้วปุ๊บต้องกล้าคิดใหญ่กล้าฝันใหญ่ด้วยมันถึงจะมีแบบ เขาเรียกไง inspire ในเรื่องการเรียนรู้เพราะบางคนรู้สึกแต่ว่าอ่านหนังสือเพราะเป็นหน้าที่ฟัง audio เพราะเป็นหน้าที่แต่จริงๆแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าเรามีความฝันใหญ่และเรารักในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรักในเรื่องของการเติบโตแนะนำครับในเรื่องของการอ่านหนังสืออันนี้มีประโยชน์มากๆใครคิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญครับพิมพ์เลยครับว่าสำคัญนะครับใครคิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับพิมพ์มาเลยครับว่าสำคัญนะครับใครคิดว่าสำคัญพิมพ์มาเลยสวัสดีครับพี่จิตนะครับ โอเคเยี่ยมนะครับ <laughs> นะครับพิมพ์มาไว้ได้เลยนะครับใครคิดว่าการเรียนรู้สำคัญครับพิมพ์มาเลยครับว่าสำคัญนะครับขอบคุณครับนะครับใครคิดว่าการเรียนรู้สำคัญพิมพ์มาเลยครับว่าสำคัญและแน่นอนครับสำหรับคนที่รักการเรียนรู้นะครับเรามีเป็น audio นะครับมีเป็น audio ให้คุณฟังนะครับซึ่งเป็น audio ที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับศาสตร์ความสำเร็จและการเงินหรือจิตวิทยาเกี่ยวกับความสำเร็จให้กับคุณฟังซึ่งรวบรวมมาจากกูรูระดับโลกนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่โอป้าอ่านนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่โอป้าอ่านนะครับต้องย้ำเลยเป็นหนังสือที่โอป้าอ่านเองอ่านจริงและนะครับใน audio ตัวนี้เนี่ยเราอ่านแล้วก็สรุปแล้วตกผลึก แล้วก็ย่อยให้คุณฟังพร้อมให้การบ้านกับคุณไปฝึกคิดการบ้านที่ไม่มีในหนังสือนะครับ audio ตัวนี้นะครับชื่อว่า audio อ่านให้ฟัง Audio ตัวนี้นะครับชื่อ Audio อ่านให้ฟังนะครับซึ่งรวบรวมนะครับเกี่ยวกับหนังสือด้านศาสตร์ความสำเร็จนะครับซึ่งคุณบางท่านเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยไปเจอหนังสือเยอะใน Lazada หรือ C1 ไม่รู้เล่มไหนมันดีแต่ว่าป้ารู้ครับเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วนะครับเราได้รวบรวมหนังสือนะครับที่ติดอันดับของโลกนะครับมียอดขายที่มากที่สุดแล้วก็เปลี่ยนผลลัพธ์คนได้ดีที่สุดซึ่งโอป้าก็อ่านอยู่นะครับแล้วโอป้าก็สรุปให้กับคุณฟังหมายความว่าคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่คุณเข้าไปฟังไม่เห็นหน้าครับมันจะเป็น audio นะครับสามารถฟังได้ทุกที่นะครับในห้องน้ำจะกินข้าวไปฟังไปขับรถไปฟังไปก็ได้นะครับซึ่งเราใช้น้ำเสียงนุ่มทุ้มลึกกว่านี้นะครับไม่ใช่น้ำเสียงแบบนี้นะครับซึ่ง audio ตัวนี้นะครับอ่านให้ฟังคุณสามารถเข้ามาแล้วก็ฟังได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เราจัดโปรนะครับอยู่ที่ 1,450 บาทเท่านั้นนะครับคุณสามารถที่จะเรียนรู้หนังสือเหล่านี้ได้มากเกิน10เล่มเป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับของ Brian Tracy T. Harv Eker Tony Robbins ใครอีกว่าเยอะมากเลยนะครับ แจ็คแคนฟิลอันนี้ก็มีนะครับสวัสดีครับพี่นาฏนะครับแจ็คแคนฟิลอันนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายเล่มนะครับที่เป็นหนังสือติดระดับโลกแล้วก็เป็นหนังสือที่แนะนำให้คุณเนี่ยได้เข้ามาอ่านกันนะครับแต่อันนี้เราอ่านให้คุณฟังและแน่นอนครับเราจะไม่พูดคำนำหรืออะไรที่มันไร้สาระรกให้คุณฟังเราจะพูดแต่ประเด็นสำคัญให้คุณฟังนั่นก็คือเราสรุปให้กับคุณฟังเป็นช็อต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 ซึ่งดีมากข้อหนึ่งย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ของคุณคือไม่ต้องไปฟังอะไรที่มันเขียนแบบเล่าเรื่องสเปะสปะนะครับคือไปที่ keyword ของบทนั้นเลยของหนังสือเล่มนั้นเลยแล้วก็มีการสรุปย่อยพร้อมให้การบ้านให้คุณไปฝึกคิดฝึกทำกันด้วยนะครับก็มีหนังสือมากกว่า10เล่มเลยทีเดียวและแต่ละเล่มนะครับก็จัดเต็มมากๆของกูรูระดับโลกนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับในตัว audio ตัวนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาได้เลยนะครับผ่านช่องทางนี้นะครับสักครู่นะครับอ่ะขึ้นให้ก่อนนะครับ นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ Line @oppa ขีดลบตรงกลาง ESAN นะครับสามารถชำระแล้วก็เข้ามาฟังได้เลยนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะจบเล่มแรกแล้วนะครับเรากำลังจะจบเล่มแรกแล้วก็จะขึ้นเล่มที่2ต่อไปนะครับเล่มที่2นี้บอกได้เลยว่าก็เป็นหนังสือที่ติดลำดับโลกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าผู้คนในโลกนะครับจะอยู่ประเภทไหนเขาจะค้นหาหนังสือเล่มนี้เสมอนะครับมีหลายเล่มนะครับที่คุณไม่สามารถหาซื้อได้ก็มีเป็นหนังสือหายากก็มีและเป็นหนังสือระดับโลกด้วยนะครับแน่นอนครับบางเล่มคุณหาซื้อไม่ได้แน่นอนเป็นเล่มที่เป็นหนังสือหายากแล้วก็ราคาสูงมากถ้าจะต้องซื้อมานะครับเราก็จะมีแบบอ่านให้คุณฟังแล้วก็สรุปนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ประเด็นสำคัญเน้นๆนะครับไม่มีอะไรที่เป็นน้ำเลยมีแต่เนื้อนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะฝากไว้เพียงเท่านี้กับโปรโมชั่นดีๆโอเคไหมนะครับ ขอบคุณครับพี่นานะครับโอเควันนี้ใครคิดว่าเข้าใจในระบบความคิดของอีลอนมัสก์บ้างครับพิมพ์คำว่าเข้าใจมาเลยครับใครเข้าใจแล้วครับว่าระบบการเรียนรู้ของอีลอนมัสก์เป็นแบบนี้เอง เขาย่อย detail ของแต่ละเรื่องเพื่อให้เขามองเห็นภาพในจุดเล็กๆเพื่อที่เขาจะได้เขาเรียกไงเหมือนกับยกตัวอย่างแล้วกันสมมติอันนี้เป็นตัวโปรเจกต์ของคุณเขาเนี่ยพยายามย่อยในเรื่องราวที่มันยากๆให้เป็นองค์ประกอบเล็กๆแล้วก็เรียนรู้ทีละองค์ประกอบเล็กๆนั้น นะครับเรียนรู้ทีละองค์ประกอบเล็กๆนั้นจนมันกลายเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆ อันนี้ครับเป็นระบบชุดความคิดของอีลอนมัสก์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับใน audio นะครับที่โอป้าบอกนะครับก็คือ audio ชื่ออ่านให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณ inbox นะครับให้คุณ capture หน้าจอนี้ไปนะครับ audio ตัวนี้ชื่ออ่านให้ฟังนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่รวบรวมหนังสือนะครับมากกว่า10เล่มที่ติดลำดับโลกนะครับที่โอป้าอ่านเองและสรุปข้อดีคือสรุปให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องแบบไปเว่นเวอร์อยู่ในหนังสือนานๆหรือหลับนะครับอันนี้เป็นแบบฟังนะครับฟังได้ทุกที่ฟังได้ทั้งครอบครัวนะครับซึ่งตัวนี้เราก็ย่อยตัวนี้มาให้กับคุณแล้วนะครับอย่างที่บอกการเรียนรู้ของอีลอนมัสก์เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเขาไม่ย่อยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ย่อยให้คุณเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับในไลฟ์สดนี้โอเคไหมครับ